สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ช่องสาวอีสานพาทานอาหารอร่อยจ้า วันนี้นะคะ วันนี้เรามีเมนูนำเสนอนะคะ ห่อหมกหน่อไม้ค่ะ ห่อหมกหน่อไม้นะคะ ใบพร้อมค่ะ ใบห่อพร้อมนะคะ ผักแล้วก็เครื่องเคียงนะคะ หน่อไม้สดๆเลยค่ะ หน่อไม้สดๆจากต้นเลยนะคะ ต้มหนึ่งน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้หน่อไม้ขมนะคะ ต้มหนึ่งน้ำนะคะ แมงวันเยอะมากเลยค่ะ ตอมไปตอมมานะคะ หน่อไม้สดๆจากต้นเลยค่ะ เครื่องเคียงพร้อมนะคะ แล้วก็ใบเลียงค่ะ พร้อมห่อนะคะ ห่อหมกหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้สดๆจากต้นเลยนะคะ ต้มหนึ่งน้ำก่อนค่ะ ต้มหนึ่งน้ำก่อนนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้งค่ะ เพื่อให้หน่อไม้จืดลงนิดนึงนะคะ เพื่อทำการตำเครื่องเคียงพร้อมนะคะ แล้วก็ห่อด้วยใบเลียงค่ะ แมงวันเยอะมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งดังๆให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เครื่องเคียงการทำห่อหมกหน่อไม้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ปรุงตามปกติเลยค่ะ มีพริก มีน้ำปลา มีผงชูรส แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลาร้านิดนึงค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ แมงวันเยอะมากๆเลยค่ะ แมงวันเยอะมากๆ
เออ